สวัสดีครับ วันนี้เรามา รีวิวเจ้า VSR 10 ของจีนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่สุดที่เพิ่งเข้ามาในบ้านเราได้ ตัวนี้ แทบไม่แตกต่างอะไร MB03 เลย แต่ว่าความแม่นยำผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใช้ได้ ต้องบอกก่อนงานจีนเรื่อง ผิวมีรอยมีอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอนะครับ แต่ว่าความแม่นยำก็โอเค ใช้ได้ในระดับหนึ่ง ในกล่องมีอะไรบ้างในกล่องมีตัวปืนกับ magazine ล็อตนี้นะครับมีตัวปืน magazine กล้องขาทรายไปหามาเพิ่มเองนะครับ อะไรอีกอ่ะชอบอย่างหนึ่งเรื่องลูกกระสุน ลูกกระสุนเขาไม่ได้ทำเองครับ เขาให้โกลเด้นบอลทำให้ นี่ครับหลักธุรกิจที่ผมเคยบอกหลายครั้งว่า เอาชนะไม่ได้ให้เอามาเป็นพวก เราเก่งทางด้านการผลิตปืน แต่โกลเด้นบอลเก่งผลิตลูกโกลเด้นบอลไม่เก่งผลิตปืน ก็เลยทำเฉพาะลูกกระสุน ฝากให้คนอื่นขายหรือว่าเอาของยี่ห้อนี้มาเป็นพวก ฉะนั้นข้อดีของการที่ ไม่ต้องทำการตลาดเองคือว่าเวลาคนอื่น เวลาปืนขายไปเนี่ยลูกกระสุนก็ไปด้วย พอลูกกระสุนไปด้วยปุ๊บมันก็จะดัง ถ้ามันยิงดีนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้วันนี้เราทดสอบด้วยกล้องโมจิเหมือนเดิม ทุกคนถามหลายครั้งแล้วกล้องตัวนี้เรียกอะไรตัวนี้เรียกว่าโมจิ ถามว่ามันดียังไง ข้อแรกคือกล้องตัวนี้มันมีเลเซอร์ ถ้าเกิดคุณตั้งศูนย์แล้วปรับเลเซอร์ไปให้มันตรงกับเป้าหมายแล้วเนี่ย ความแม่นยำมันจะค่อนข้างโอเค ถ้าปืนคุณดีนะ นั่นแหละแทนที่เราจะต้องมาคอย โยกหน้าเข้าโยกหน้าออกเวลาเล็ง คุณก็มองเฉพาะในกล้องแล้วก็ดูว่าจุดมันชี้ไปตรงไหนแล้วก็ยิงเท่านั้นเอง ข้อ 2สำหรับผมนะครับ เบิร์นตัวนี้ของฟรีเขาให้มา คุณตีห้องโถงให้มาเป็นสปอนเซอร์ให้เวลารีวิวเขาบ่อยพูดถึงเขาหน่อยก็โอเค ก็กล้องตัวนี้ราคาที่ขายในตลาดก็อยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆถึง 3,000 กลางๆ อันนี้ก็ลองหากันดู ราคาตอนนั้นนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบยิง ด้วยลูกกระสุนโกลเด้นบอล4020 ระยะ 10 เมตร แต่ว่าเป้าเราไม่ใช่กระป๋องละเป้าเราเป็นนี่ เพราะอะไรถึงใช้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้คือฝากระป๋องปากกระป๋องนะครับ พอแกะปุ๊บคุณก็พับ เห็นไหม มันตั้งได้ เห็นไหม เวลามันยิงโดนเนี่ย เสียงมันจะไม่ก้องเหมือนกระป๋อง มัน จะค่อนข้างเบา ฉะนั้นเวลาเราทดสอบยิงเนี่ย มันจะค่อนข้างจะไม่รบกวนเพื่อนบ้านเขา ก็ลองหามาใช้ดู ที่บ้านมีปลากระป๋องไหมลองทำดู โอเค เดี๋ยวเราทดสอบยิง กันที่ระยะ 10 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน เป้าอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองยิงกันดู โอเคครับ เป็นไงบ้างกับความแม่นยำขนาดนี้ ผมว่า ถือว่าใช้ได้นะในระยะ 10 เมตร เป้าอันเนี้ยเล็กกว่ากระป๋องเป๊ปซี่ค่อนข้างพอสมควร ฝากระป๋อง ปลากระป๋อง ไอตัวใหญ่อะนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ลองดูแล้วกันตัวนี้ ราคาก็ ตอนนี้ถือว่าไม่ค่อยแพงอ่ะอยู่ที่ 4,000 ปลายๆนะครับ ไม่รวมกล้อง ก็แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ความแม่นยำของปืนนะค่อนข้างเสถียร สิ่งที่คุณจะต้องไปทำต่อไปคือการตั้งศูนย์ของกล้อง ฉะนั้นถ้านั่นแล้วอ่ะตาใครตามันนะต้องตั้งเอาเองแล้วว่ามันอยู่ระดับไหน เพราะว่าสมมติของผมตั้งไปเนี่ยคุณมายิงคุณอาจจะยิงไม่โดนเพราะว่าสายตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ลองดูแล้วกัน ก็ยังไงแล้วก็ลองหามาดูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดี ยังไงแล้วก็วันนี้วันพ่อด้วย สุขสันต์วันพ่อนะครับ ขอบคุณครับที่ดูรีวิวนี้ สวัสดีครับ